Thailand is the higher seed and will play first. First on the tee, Pornanong Phatlum. Next on the tee from Thailand, Onarin Satyabanpat.
They were two down in both matches.
เป็นไงบ้างครับ พอใจไหมครับผลงานวันนี้ เมฆโมก่อน
ก็จริงๆก็ถือว่าเล่นจริงๆวันนี้โมรู้สึกว่าโมเล่นดีนะคะ แต่ว่าอาจจะคืออีกทีมหนึ่งเขาก็consistent มากก็จริงๆอาจจะมีอะไรที่ต้องปรับนิดหน่อยแต่ถือว่าดีค่ะ
ครึ่งแรกกับครึ่งหลังต่างกันยังไง ครึ่งแรก
ของเมย์นะคะครึ่งแรกรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลยเพราะว่าเล่นไม่ดีเลยใช้สกอร์พี่แบบทุกหลุมเลยก็แต่ครึ่งหลังก็เริ่มเล่นดีขึ้นค่ะเหมือนครึ่งแรกอาจจะแบบตื่นเต้นแล้วก็มีกลัวๆนิดนึงไม่ค่อยกล้าตีเท่าไหร่แต่ว่ารอบหลังก็ค่อนข้างดีค่ะ
อ่าฮะ สนามวันนี้เป็นไงฮะ
จริงๆสนาม week นี้เขาเซตค่อนข้างยาวพอสมควรนะคะ
ยาวแล้วก็ยาก
แล้วก็ถือว่ายากค่ะกรีนก็ยาก
อืม อืมแล้วทีมสเปนนี่เขา เราไหนเราพูดถึงคู่แข่งของเราหน่อย
จริงๆเขาเล่นค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เหมือนเป็นคู่ที่เขาเข้ากันทั้งสองคู่เลยที่จะเจอกับคนไทยค่ะแล้วก็วันนี้เขาพัตต์กันค่อนข้างดีแล้วก็เล่นกัน consistent มากสองคน
คราวนี้พรุ่งนี้เนี่ยเราคิดว่ากับไต้หวัน
ค่ะ
เราจะเป็นงานที่หนักกว่าเดิมไหมหรือว่าเราคิดว่าไง
จริงๆก็เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอใครอะนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็อาจจะสลับคู่หรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าก็โมคิดว่าถ้าโมเล่นเกมเหมือนเดิมก็น่าจะโอเคค่ะ
ครับแล้วเราสลับคู่ไหมหรือเรายังคู่เดิมอยู่
เรายังคู่เดิมค่ะก็ยังคู่กันเหมือนเดิมค่ะส่วนถ้าเกิดโมเล่นเกมเหมือนเดิมแล้วไม่ปรับอะไรนิดหน่อยเมย์เชื่อว่าพรุ่งนี้คงจะดีกว่านี้ค่ะ
ครับแล้วในบรรดาคู่แข่งทั้งหมดในทีมสี่ทีมเนี่ยเรากลัวทีมไหนที่สุดหรือว่าเราคิดว่าทีมไหนแข็งที่สุด
จริงจริงๆเมย์ว่าทุกทีมมีโอกาสขึ้นมาหมดเพราะว่าเป็น match play แล้วก็
อือฮึ
อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างดูอเมริกาวันนี้ก็ยังแบบยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าง
อือฮึ
วันนี้เราก็ยังเล่นกันอาจจะแบบไม่ได้top form กันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไม่ว่าทุกคนมีโอกาสหมดเราเองก็มีตั้ง3วันก็ยังมีโอกาสอีกเยอะค่ะ
อือฮึโอเคกลยุทธ์การเล่น match play กับเล่นแบบเดี่ยวๆเล่น individual มันต่างกันยังไงฮะ
ก็จริงๆก็ โมกับเมย์เคยเล่นด้วยกันบ้างแล้วอะนะคะ แต่ว่าอาจจะนานมาแล้ว ก็รู้จักกันพอสมควรแล้วอะค่ะ ก็ โมว่าน่าจะเป็นทุกอย่างนะคิดอะไรที่แบบว่าเป็นทีมมากกว่าเดิมอะค่ะเช่น
อือฮึ
ฉันตีไปตรงนี้เธอตีไปตรงนั้น หรือว่าช่วยกันอะไรหลายๆอย่าง
อืม ครับขอบคุณมากแล้วขอให้โชคดีพรุ่งนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพรุ่งนี้วันต่อไปเนี่ยไต้หวัน เก่งกว่าสเปนไหมในความคิดของเรา
อืมเหมือนก่อนไหม
ก็ เหมือนคิดว่าก็ไม่น่านะคะวันนี้สเปนคือเล่นแบบสอดกันได้ดีมากเลยก็แบบไม่ค่อยพลาดกันเลยอะค่ะวันนี้
อือฮึ
อือฮึ
ค่ะส่วนพรุ่งนี้ก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ดีขึ้นเนาะเราก็คงกลับมาซ้อมกัน
ใช่อือฮึ ค่ะเพราะวันนี้เขาทีมเวิร์กดีมากนะคะสอดกันตลอด
อือฮึ
ไอ้หลุมที่มันไม่น่าจะไปได้มันก็ไปได้ตลอดไอ้หลุมที่เราโอเคฮึดขึ้นมาทำเบอร์ดี้เงี้ยก็ยันไปได้แค่ยันเขาอย่างเงี้ย ค่ะคิดว่าพรุ่งนี้คงจะมีโอกาสดีกว่านี้เพราะเราก็เริ่มคุ้นมากขึ้นแล้วก็ทีมตัวไต้หวันเองไม่น่าจะแข็งเท่าทีมสเปนนะคะ
อือฮึ
ในความรู้สึก
อือฮึแล้วในความหวังที่จะเข้าสู่รอบต่อไปในวันอาทิตย์ วันรอบสุดท้ายเป็นไงตอนนี้เรารู้สึกความหวังมันเลือนลางไปหรือเปล่าหรือว่ายังสู้ได้อยู่
ในความคิดก็ยังสู้ได้อยู่อะค่ะเพราะว่า
ยังพอมีหวัง
สำหรับใช่สำหรับน้องก็ที่เล่นกันก็ all square ก็ได้ point กันเหมือนกันก็เราก็คิดว่า
อือฮึ
ก็ยังมีโอกาสอะค่ะยังอีกตั้ง3อีก2วันก็จะถึง
ใช่
ค่ะรอบคัดเลือก
อืมผมก็รู้สึกแบบเดียวกันเพราะว่ามันยังมีเหลืออีกตั้ง2วันถ้าพรุ่งนี้เราชนะขึ้นมาได้ทั้ง2ทีมของเราเราก็สกอร์เราก็ดีขึ้นมาตั้งเยอะ
โอเคแล้ว ครับ อือฮึ อือฮึ แล้วคิดว่า สภาพสนาม เคฟวาลลีนี่เป็นยังไงฮะวันนี้
อืม
เป็นไงสภาพ
อืม
อืมความรู้สึกก็คือภาษีมันจะค่อนข้างจะยาวหน่อยมัน
สนามแล้ว
ใช่
คงจะ
เซตสนามยาวค่ะ
ใช่
ทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วกรีนก็ค่อนข้างยากเนาะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่อนข้างจะยากอ่านกรีนยากแต่ก็ถ้าพรุ่งนี้เราพยายามเล่นในหลุมพาร์5ให้ดีขึ้นคิดว่าน่าจะสู้เขาได้
ก็ ใช่
โอเค
อือฮึ
โอ
ค่ะ
ค่ะ
เคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ